Bus goes open and shut, open and shut, open and shut. The doors on the bus go open and shut all through the town.
เพลงแรกที่ร้องหลังผ่าตัดเปลี่ยนหมอนรองกระดูกจริงๆแล้วนะคะเป็นเพลงที่ร้องกับลูกชายน้องทะเลค่ะในระหว่างพักฟื้นสิบวันที่โรงพยาบาลนะคะรวมถึงภาพอาหารมื้อแรกที่กินค่ะว่าเสริมโปรตีนตามที่คุณหมอสั่งให้กินครบสามร้อยกรัมต่อวันนี่เป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักนะคะที่พี่ตูน Bodyslam เปิดใจครั้งแรกผ่านช่องโซเชียล เค ที ที วี ค่ะของครอบครัวนะคะเคทีวีค่ะ
เดินเหินปกตินะแล้วก็ขับรถใช้ชีวิตแบบแล้วก็
แล้วก็ก่อนหน้านี้ค่ะการผ่าตัดเปลี่ยนหมอนรองกระดูกนี้เป็นความลับนะคะก็มาบอกกันจริงๆค่ะหลังจากผลการผ่าตัดผ่านไปด้วยดีเพราะถือว่าช่วงเวลาการผ่าตัดการรักษาอาการเกี่ยวกับหมอนรองกระดูกที่เรื้อรังมาเป็นสิบปี
ขึ้นไปซ้อมกับพี่ๆเพื่อนๆที่วงก็ก็รู้สึกว่าตั้งใจว่าเราน่าจะทำได้ดีไม่ใช่แค่ทำได้ทำได้ดีกับโชว์นี้อะไรเงี้ยคิด ออกแบบโชว์แล้วก็ลองร้องเพลงลองขยับเขยื้อนร่างกายบ้างตามสมควรที่คุณหมอเลยให้ก็รู้สึกมั่นใจนะ
ทำให้ในที่สุดนะคะต้องตัดสินใจเลยเปลี่ยนหมอนรองกระดูกทั้งสองข้อที่มีปัญหาออกแล้วก็แทนด้วยหมอนรองกระดูกเทียมค่ะ
ห้ามวิ่งบนเวทีแล้วก็ห้ามแบบสะบัดคอสะบัดเอ๊ะเหรอไงมัน
สวัสดีคร
เออทุกอัย่างมันมันจะยังไงอะ
บ ทุกคนครับอะไรเงี้ยเหรอไม่หรอกมันก็ก็เนี่ยอย่างอย่างอย่างเงี้ย
หลังการรักษาแล้วค่ะมีข้อจำกัดนะคะในเรื่องขององศาการก้มและเงยคอค่ะก็เกิดคำถามว่าอ้าวแบบนี้พี่ตูนจะยังสะบัดคอได้สุดตัวตามสไตล์ชาวร็อกแบบเดิมหรือเปล่านะคะเวลาที่โชว์กับวง Bodyslam คำตอบจากพี่ตูนคือเปลี่ยนไปจริงค่ะจากนี้ไปนะคะจะต้อง save ร่างกายโดยเฉพาะเรื่องคอที่ต้องระวังตัวเองแล้วก็ถนอมมานะคะจนได้ขึ้นคอนเสิร์ตใหญ่ Everybody Slam สองพันยี่สิบสี่ The Sunny Side Up นะคะที่ผ่านมาถึงสามรอบด้วยกันค่ะ
ใช่
มันสุดโยกสุดกระโดดสูงสุดทำทุกอย่างสุด
สำหรับนักร้องดังการได้แชร์ประสบการณ์ความเจ็บป่วยจากการใช้ร่างกายหนักๆมาหลายปีนะคะไม่ว่าจะเป็นการทัวร์คอนเสิร์ตแล้วก็วิ่งระยะไกลเพื่อหาเงินการกุศลอย่างเก้าคนละเก้าอาจต้องยอมรับเลยค่ะว่านั่นคือสิ่งที่เบิกพละกำลังจากร่างกายมาใช้ล่วงหน้าและเมื่อยื้อร่างกายให้ไปต่อไม่ได้ก็ต้องเดินเข้าสู่การรักษาซึ่งพี่ตูนเคยพูดถึงกรณีการรักษาไว้อย่างน่าสนใจค่ะ
ก็มีวีมา คนหนึ่งก็เหมือนแบบเคทีแล้วก็เป็น
ลงไปข้างล่างเนี่ยคนดูก็
เราเอาไอ้หมอนรองกระดูกที่มีปัญหาทั้งสองข้อนะครับออกออกไปจากตัวเลยแล้วก็เคลียร์ไอ้ตรงเส้นประสาทที่ถูกกดทับให้มันโล่งที่สุดเลยนะครับ
อืม
แล้วก็ใส่อุปกรณ์เทียมเข้าไปแทนหมอนรองกระดูกทั้งสองข้อแล้วก็ยึดติดเลยข้อจำกัดในอนาคตก็คือคออาจจะก้มเงยได้องศาได้จำกัดขึ้นนิดนึงแต่คุณหมอบอกไม่เยอะแลกกับสิ่งที่เราจะถูก รักษาถูกแก้ไขก็ก็ก็น่าจะคุ้มกัน แต่ก็ต้องระวังในอนาคตว่าหมอนที่เหนือไปจากไอ้ตรงข้อที่เรา fix เนี่ยมันอาจจะทำงานหนักกว่าปกติ ใช่ไหมคะ พ่อพูดถูกไหมคะ คุณหมอวราลี อยากใช้ชีวิตสุดๆเหมือนเหมือนที่ผ่านมา ถึงแม้จะรู้ว่าต้องผ่าตัดแต่ผ่าตัดให้เร็วกว่านี้ ไม่รอให้มือมัน ถ้าเรารู้แล้วเรา
ชีวิตส่วนตัวของพี่ตูน Bodyslam นะคะย้ายบ้านไปภูเก็ตค่ะเพราะว่าอยากจะเริ่มต้นชีวิตครอบครัวที่นั่น
ใช้ชีวิตแบบไม่สุดหรือตัดสินใจด้วยความข้อจำกัดว่าเดี๋ยวเราจะต้องเป็นแบบนี้แล้วเราจะได้ทำสิ่ง
หลังจากมีน้องทะเลและเวลานะคะซึ่งเป็นลูกชายกับลูกสาวไว้กำลังน่ารักเลยค่ะ
มันรู้สึกว่าอย่างนี้ คือเราไปส่งลูกดูการเจริญเติบโตของเขาได้อยู่ในทุกๆ moment ของเขาได้ไปงานโรงเรียนของเขาไปส่งเขาที่โรงเรียนทุกเช้าทุกเย็นได้ช่วยเตรียมอาหารกับแม่ได้
แล้วก็เป็นจุดเปลี่ยนทางความคิดที่สำคัญถึงอนาคตการร้องเพลงด้วยเพราะว่าบางแวบนะคะก็มีเสี้ยวความคิดค่ะว่า อยากมีเวลาให้กับลูกมากที่สุด ซึ่งจะสวนทางกับงานทัวร์คอนเสิร์ตนะคะที่ต้องไปทั่วประเทศเลยทำให้ตอนนี้ค่ะยังตัดสินใจไปต่อกับวงยังไม่เลิกร้องเพลงนะคะพร้อมกับแชร์ความคิดเกี่ยวกับการร้องเพลงด้วยว่ายังรักการร้องเพลงอยู่มากๆในวันที่ความเป็น Bodyslam เดินทางมา ยี่สิบสอง ปีแล้วค่ะ